อู้ไปแล้วพุ่นโอ้ยคือบ่
ว่าแล้วว่าเฮามันบินลงนี่
คือบ่ยิง ไปซ้ำ พี่น้อง นี่ครับผม มีแต้มครับพี่น้องครับผมนี่ครับมายำพี่น้องครับผมสุดยอดครับ ผ่านพี่น้องผ่านผ่านผ่านครับผม เอาครับผมมีแต้มครับครับนี่ครับผมได้เป็ดพี่น้องครับผม หลังนี่บ่เห็นครับ ไม่ห้อยขาดพี่น้องนี่ โอ้ขาดไปยังไงวะครับนี่นี่ ขาดจนกำจำเงาเลยพี่น้อง เสียเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวอีสานหาอยู่หากิน Channel นะครับ พบกันอีกแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง ไปครับมื้อนี้ครับ พามาใส่กอมกอพี่น้องเนาะ ใส่กอมกอครับผมใส่ไก่พี่น้อง พอ ขี่ไก่เต็มเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ยห้อยขี่ไก่เต็มเลยครับพี่น้องยางมา ไม่เห็น คุณครับ พี่ครับไม่ได้ขี่ไก่พี่น้องเอ้ยขี่ไก่ไว้ตายเลยพี่น้อง ขี่ไก่ครับ เพีย แต่ขี่ไก่พี่น้องโอ้ อ๋อพี่น้อง นี่ครับผม ลองใส่นี่ละเบิ้งพี่น้อง เปลี่ยนได้นะครับเนาะ นี่ครับกลมกอเขา ใส่กลมกอนะครับ ลองเบิ้งพี่น้องคือบ่เนาะ ไป ใส่ก่อนพี่น้องไป ใส่น้ำคลองน้ำหล่องนะพี่น้อง นี่ ห้อยขี่เต็มอยู่ ลุ้นกันพี่น้อง เป็นไดนะครับเนาะ เข่าบ่ครับ นี่พี่น้องก็พอ ใส่ดีแล้วล้างแรก นี่ครับผม ใส่ฟองนี่พี่น้องฟองนี่ ก่อน โอ้เป็นขี้ ขี้พี่น้อง นี่ครับผม เก็บบ่วงหนีบไว้กับเสือกเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ไปกับเชือกนี่ก็เป็นบ่วงพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดแล้วใหม่ๆครับนี่ เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ครับ มื้อนี้วันหยุดนะครับเนาะ วันหยุดก็เลยได้ ลองออกมาใส่เบิ่งนำเนาะนี่ครับเป็นบ่วง เป็นบ่วง ย่างมากก็สิลอดเข้าบ่วงนี่แหละพี่น้อง มันมีไก่ นี่ครับ เดี๋ยวผมประมาณนี้นะพี่น้อง นี่ส่วนนี้ก็หาหมูมัดครับ หาหญ้ามัดไปครับ มัดใส่กับกอหญ้าพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับ นี่พี่น้อง อ่ะ ใส่อีกกันพี่น้อง ใส่แถวนี้นะครับผม เต็มเลยครับผมทีใกล้ คุณ อ้าวตัว หลังนึงครับหลังนึง มาสิบเก้าหลังพี่น้อง เป็นหมองมัดเท่าที่ เป็นตะยูบ่นี่ หลังที่สองครับหลังที่สอง สองหลังนะพี่น้อง โอ้ยสองหลังครับ ไปต่อพี่น้องครับผม ประมาณนี้แล้วนะ มาเส้นนะครับ หลังที่สามพี่น้องหลังที่สาม เรียบร้อยหลังที่สามครับ ใช่ประมาณนี้พี่น้อง ครับประมาณนี้แล้วเนาะ ใส่ต่อพี่น้องใส่ต่อครับผม ใส่ไว้นี่จักสี่ห้าหลังพี่น้องเนาะ สิไปหาใส่อยู่ไม้หม่องอื่นนะครับเนาะ ใส่ไว้ป่านี่จักสี่ห้าหลังพอ สิย้ายไปหาใส่หม้องอื่นนำเนาะเอาจังซี่ล่ะพี่น้องสิใส่แบบนี้นะครับผมรอติดตามเบิ่งครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจะสิได้ผลบ่เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับบ่วงเฮาใส่ไปจังซี่ล่ะครับผม รอติดตามเนาะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผม อย่าลืมกด ติดตามกด subscribe นะครับพี่น้อง ครับผมอ่ะ ขอ เวลาใส่ไว้ก่อนพี่น้องคุณแล้วครับบัดนี้ ใส่ไว้จริงจัก สี่ห้าหลังครับผมก็สิ ย้ายไปใส่ หม้องอื่นเนาะครับเนาะอ่ะ นี่แหละครับผมหลังนึงใส่นี่นะครับ ใส่ประมาณนี้พี่น้อง จะมาลุ้นกันครับผม นี่ ใส่เสื้อขี่ไก่เลยครับ นี่ก็สิเพียดไว้ครับผม เอาใหม่ไปเพียดไว้ครับ โอเค เพียดไว้พี่น้องอ่ะ นี่ครับผมเอามาลุ้นกันพี่น้องเนาะ เป็นไงนะครับผม มีใส่คุณแล้วครับ อ่ะ นี่แหละพี่น้อง ใส่จังสีครับนี่ขี่ไก่นี่ขี่ไก่ นี่ ขี่นี่ยังกวนบอกไงพี่น้อง <laughs> ขี่ใกล้ๆพี่นี่กองนี่ครับเอ้า ไอ้แถวนี้เลยนี่ เอามันเชียร์ อู้ไปแล้วพุ่นโอ้ย อู้ไปแล้วพุ่นโอ้ยเดี๋ยวบอก
ว่าแล้วว่าเฮาขี่มันบิน
คือบ่ยิง ไปซ้ำ
เอ้ยขี่มัน ขี่ไม่ไหม้เลย
บ่มีน้ำมัดเนาะบัดนี้
โอ้ยขี่ไร
ใส่แถวนี้แหละใส่จุ่มนี่แหละนี่ อืมไปซ้ำพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่บินออกเว้ย บินออกบึ้งเลยหาเห็นตัวแล้วครับบัดนี้ เอา ลุ้นกันครับ นี่ครับหลังหนึ่งมีสองหลังครับ โอเคครับผม ติดตามกันพี่น้อง ใส่ไปจังซี่ครับผม น้ำหาใส่แบบนี้ครับโอเคนะเนาะ นี่ครับ น้ำคว้างสิครับผม ไปลุ้นกันพี่น้องนี่ครับที่เหลือ ไปใส่เห็นเบิดแล้วจะกี่เบิดเบิด เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ เอา รอติดตามครับพี่น้องเพียดไปพร้อมครับนี่ครับนี่ห้อยทั้งเป็ดทั้งไก่ห้อยห้อยเป็ดครับพี่น้องห้อยไก่กันมา ลงมากินหากินบ้างครับเอารอติดตามมึงครับพี่น้องครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกด subscribe ครับพี่น้อง นี่ครับห้อยใหม่ๆครับห้อยไก่ ห้อยใหม่ๆเลยพี่น้องครับ เอาผม เอาสำหรับคลิปนี้แล้วละ รอติดตามเบิ่งเพื่อแล้วครับ ว่าเป็นจังไดสิคือบ่คือเนาะครับเนาะรอติดตามคลิปเพื่อแล้วครับตอนมายามเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ยามมึงพี่น้องมาดิ แรงแล้วครับคำแล้วแรงแล้ว นี่ครับหลังหนึ่ง โอ้หลังนี้ว่าถือพี่น้อง อยู่คือเขาครับ หลังหนึ่งใช่ไว้นี่พี่น้อง หลังนี้บ่เห็นครับ เฮ้ยห้อยขาดพี่น้องนี่ โอ้ขาดไปยังไงบ่ครับนี่นี่ ขาดจนกำจำเงาเลยพี่น้อง เสียเลยครับ ขาดพี่น้องเพีย เมียนเงาพี่ครับเพีย เอ้ยขาดครับ ผ้าไปขาดอาลาดเลยครับพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นอ๋อนั่นนั่น นั่นถือเสียพี่น้อง ผ่านพี่น้องผ่านผ่านผ่านครับผม เอาครับผมมีแต้มครับกับนี่ครับผมได้เป็ดพี่น้องครับผม โอ้แต่ว่าหลังหนึ่งขาดพี่น้อง ขาดจังไหนบุนี่ โอ้ขาดครับหลังหนึ่งขาดพี่น้อง เอาถือว่ามีแต้มครับผม มายามได้แต้มครับผมนี่ครับใช่ไป ความก่อครับ เรียบร้อยครับ ถือว่ามีแต้มครับผม
ตัวใหญ่เถอะวะ
โอ้ยมันนี่คุณ
มันตัวใหญ่เถอะวะ
ของแท้เลย
เอฟเลยเฮ้ยหลุดเนี่ย
เฮ้ย หาน้ำเอาถุงมาใส่
โอ้ยอำปิดอำ
เอาถุงมาใส่ถุงมาใส่
ถุงอยู่นี่
โอ้ยขาดแม่หลังนั่นแม่
ใกล้แท้
หลังนี้ขาดไหม
เอกหุ่นเด้
ฮะ
โซนหุ่นเด้คืออะไรหุ่น
แต่ว่านี่ขาดไปซิวะนี่โอ้เสียดาย
นี่ว่าเนี่ย
มีอีกหลังนึง
โอ้ยมันมันดินแล้ว
หลังนี้ขาดเสียไหม นี่ไป นี่ นี่เงา นี่ เงานี่ขาดจากนี่ นั่นเอาไปถิ่มอายะไว้นั่น ตัวจักไปใส่ ยางเบิ่งบ่มันจะบ่ หันบ่บินก็บ่ไปเกี่ยวไปพันอยู่บ่ หาแนวมาใส่เอาถุงมาใส่ไป
โอ้ไปใส่ให้รถเหรอมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี่ไปน้ำ
นั่งยางมึงไงที่มันมีของ
เมื่อไหร่อะ เรียบร้อยครับผม เอาพี่น้องผ่านพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปยามพุ่นต่อครับ
งานสิเก็บ ว่ามันก็
เดี๋ยวไปยามพุ่นต่อครับผม
นี่
ไปครับผมหอดหมองยามหมองที่สองแล้วพี่น้องเปลี่ยนได้นะครับเนาะ โอ้ หมองนี้เฮาคือเก่าครับ หมองนี้เฮายังคือเก่าห้อยเป็ด เอาผมไป เบื้องหลังเงินพี่น้อง โอ้ยนี่ ใส่ปองนี่พอดีเลยนี่ นี่นี่ เสียดายครับปองนี่นะเป็นรุ่นมาใส่ เมือนสิให้นาสู้เรามายามครับเป็นไง นี่ครับหลังหนึ่งเขาใส่ไว้ เมือนสิให้นาสู้เรามายามครับ
เอ๊ะขี่มันนะ
เออ หนึ่งสองสามสี่สาม หลังหนึ่งสาม หนึ่งสองสาม สามหลัง สี่หลังนี่
ดักไว้ยังหมอง
ห้าหกฮะ
ดักไว้ยังหมอง
ฮะ
ดักไว้ยังหมอง มองนั้นมองนั้นก็มองนี่บ่
เนี่ย เออสองหมองเนี่ย หก เจ็ดหลังนี้ครับ เจ็ดหลังนี้
ไม่กิน
เออห้อยตีนพี่ทั้งขี่อ่ะพี่ ขี่ก็มี แปดเก้าครับ นี่ครับ ทางนี้บ่ถือพี่น้อง ทางนี้บ่ถือครับผม ใส่ไปให้สีเขียวแล้วครับผม นี่ อ๋อจังมากรอติดตามครับผมเอาแสดงว่าพันพี่น้องพันครับมือนี่ มีตัวครับผมได้ตัวครับผมเนาะ ได้ตัวครับ ได้ตัวหนึ่งเนาะเนาะ ใส่ไปจั่งซี้เลยพี่น้อง อ่ะเราติดตามคลิปหน้าครับผมเนาะ เฮาสิเอาหยังมาใส่ เฮาสิเอาหยังมาดักเนาะครับเนาะ เราติดตามคลิปหน้าครับผมเนาะ เฮาสิเอา กับดักแนวใดมาดักมาหา หากินสู่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ นี่ครับผมเอาผมผ่านครับผมมื้อนี้ครับผมมีตัวครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ